พอดีได้ไปอ่านสรุปงานวิจัยเรื่องสาเหตุที่ทำให้ปลาถ้ำตาบอด แล้วก็คิดว่ามันน่าสนใจดี ก็เลยแปลและเรียบเรียงเพื่อนำมาเล่าให้ฟังกัน ตัวผมเองเคยคิดว่าปลาถ้ำตาบอดก็เพราะมันไม่ต้องใช้ดวงตา ใช่แล้วมันถูกส่วนหนึ่ง แต่เหตุที่ทำให้พวกมันตาบอดนั้นมีมากกว่านั้น แต่มันเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับ สำหรับตัวอย่างงานวิจัยนี้เป็นปลาถ้ำในเม็กซิโกที่ไม่มีดวงตา ในหัวข้อทำไมปลาที่อยู่ข้างนอกถึงเสียดวงตาอย่างถาวรเมื่อเข้าไปอยู่ในถ้ำ ในตอนนี้นักวิจัยจะช่วยไขปริศนาเรื่องนี้ให้กับพวกเราได้รู้กัน ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าสิ่งแรกที่สัตว์จะได้พบในสภาพแวดล้อมแบบถ้ำที่มืดมิดก็คือ อาหารในถ้ำนั้นหายาก เมื่ออาหารหายาก สัตว์ก็จำเป็นต้องประหยัดพลังงานของพวกมัน และสำหรับการมองไม่เห็นจะช่วยลดพลังงานของพวกมันได้อย่างมหาศาล นักวิจัยได้พยายามไขปริศนานี้โดยการศึกษาจากปลาถ้ำเม็กซิโก ทั้งที่อาศัยในถ้ำและในแม่น้ำปกติ พวกมันเป็นปลาที่อาศัยในเท็กซัสและเม็กซิโก ซึ่งปกติแล้วปลาชนิดนี้จะมีสายตาที่ดีมาก และเพื่อการศึกษานี้ทีมวิจัยต้องไปจับปลาถ้ำออกมาด้วย จากนั้นจึงคำนวณหาพลังงานที่ดวงตาใช้ ด้วยวิธีการคำนวณจากการใช้ออกซิเจนของดวงตา และส่วนการมองเห็นที่เชื่อมต่อกับสมอง ผลการวิจัยที่ได้ลงไว้ใน The Science Advance แสดงให้เห็นว่าสำหรับปลาที่มองเห็นจะใช้พลังงานมากกว่าปลาที่ตาบอดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเพราะดวงตาหิวโหย นักวิจัยกล่าวว่าการมองเห็นนั้นกินพลังงานเป็นอย่างมาก เพราะต้องใช้พลังงานในการกระตุ้นเซลล์ต่างๆ และเนื่องจากถ้ำใต้ดินมีอาหารที่จำกัดเป็นอย่างมาก รวมถึงออกซิเจนที่น้อย ธรรมชาติจึงมักจะคัดสรรสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมกับบริเวณนั้น สัตว์ชนิดใดก็ตามที่อาศัยอยู่ในความมืดมิด และไม่ต้องการมองเห็นเพื่อหาอาหารและหลบหลีกนักล่า ย่อมไม่ต้องการดวงตาหรือระบบการมองเห็นที่เกี่ยวข้องกับสมองส่วนกลาง จากข้อความข้างต้นแสดงให้เห็นว่าปลาถ้ำเม็กซิโกมีสมองส่วนกลางที่เล็ก ซึ่งเป็นผลมาจากการที่มันไม่ต้องใช้ดวงตา ปลาชนิดนี้จะกินทั้งพืชและสัตว์ เนื่องจากการที่มันไม่สามารถมองเห็นได้นั้น จึงทำให้มันกินทุกอย่างเท่าที่มันหาได้ มันกินแม้แต่ซากพืชและซากสัตว์ นั่นหมายความว่าปลาถ้ำที่ตาบอดไม่เพียงแค่จะเสียดวงตา แต่มันยังเสียบางส่วนของสมองไปด้วย พวกมันจึงประหยัดพลังงานไปได้มาก และนี่ก็เป็นหนึ่งในทฤษฎีที่อธิบายว่าทำไมสัตว์ในถ้ำถึงวิวัฒนาการให้สูญเสียการมองเห็น แต่ถึงการทดลองจะชี้ให้เห็นถึงสาเหตุที่ทำให้ตาบอด แต่ก็ไม่ได้เป็นหลักฐานที่น่าสนใจกว่าเดิมมากนัก เพราะเราไม่รู้ว่าวิวัฒนาการนั้นส่งผลขนาดไหนต่อการประหยัดพลังงานของร่างกายปลาในระยะยาว การกลายพันธุ์ทางพันธุกรรม นอกจากนี้การวิจัยที่ผ่านมายังชี้ให้เห็นว่ามีปัจจัยอื่นที่ส่งผลด้วย โดยการศึกษาทางพันธุกรรมนั้นแสดงให้เห็นว่ายีนของดวงตาจำนวนหนึ่งมีการกลายพันธุ์ในปลาถ้ำเม็กซิโก และยีนที่แตกต่างกันก็จะกลายพันธุ์ในประชากรปลาถ้ำที่อยู่ต่างที่กัน ซึ่งมีปัจจัยขับเคลื่อนอยู่หลายประการ แต่ทีมวิจัยบางคนไม่เห็นด้วย เพราะการวิวัฒนาการนั้นมักเป็นส่วนผสมของกระบวนการหลายอย่างที่เกิดขึ้นพร้อมกันในช่วงเวลาหนึ่ง กระบวนการของปลาถ้ำเม็กซิโกนั้นคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า pleiotropy ซึ่งก็คือยีนที่เกี่ยวกับการพัฒนาดวงตานั้นถูกออกแบบใหม่ ให้มีคุณสมบัติที่มีประโยชน์ต่อชีวิตในถ้ำ เช่นเพิ่มจำนวนเซลล์รับรสสำหรับช่วยหาอาหารในความมืด ซึ่งจากเหตุนี้ทำให้เห็นได้ชัดว่าการประหยัดพลังงานของพวกมันนั้นมีผลต่อการทำให้พวกมันตาบอด ปลาที่ตาบอดจะกลับมามองเห็นอีกหรือไม่ จากเบาะแสที่ได้จากการวิวัฒนาการอย่างรวดเร็วของปลาพวกนี้ทำให้อาจอธิบายถึงการสูญเสียดวงตาของสัตว์ในถ้ำชนิดอื่นๆ เช่นแมงมุมและปู สัตว์ในถ้ำอย่างแมลงและพวกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังอื่นๆ นั้นมีดวงตาที่มีขนาดใหญ่ ลักษณะเหล่านี้ไม่จำเป็นในความมืดอย่างถ้ำ ทำให้เราคิดว่าดวงตาของสัตว์เหล่านี้อาจจะเล็กลงเรื่อยๆและในตอนนี้ปลาถ้ำเม็กซิโกได้กลายเป็นหนึ่งในปลาสวยงามที่นิยมเลี้ยงโดยนักเลี้ยงปลา ใครจะไปรู้ว่าปลาถ้ำที่ถูกเอาออกมาเลี้ยง หากผ่านไปหลายๆรุ่น พวกมันอาจจะกลับมามองเห็นอีกครั้งก็เป็นได้ ซึ่งคงต้องรอติดตามกันต่อไป แต่ที่แน่ๆในตอนนี้เรายังไม่มีหลักฐานว่าปลาถ้ำตาบอดจะกลับมามองเห็นได้เมื่ออยู่ข้างนอก เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องงานวิจัยสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้ปลาถ้ำตาบอด สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย